ข้างในมีขนมหวานขาย
เหรอ
ในตลาดพวกทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
ไอเนี่ยตากเนี่ยแห้งแป๊บเดียวเลย
สวัสดีค่ะ
อันนี้อันนี้ในตู้เนี่ยมันเกินมันเกินหกสิบ เนี่ยแต่ให้ดูก่อนในตู้เท่าไหร่เนี่ยในตู้มันสี่สิบองศาแล้วเนี่ย
อืม
มันก็เลยไม่ทำงานนี่ห้าสิบ
ตู้อบไฟฟ้านะคะแบบใช้ได้สองระบบนะคะ
เนี่ยสบายเลย ตากสบายเลย เปิดได้เปิดได้
อ่าโอเค
เดี๋ยวผมตักให้ผมมัดมัดไว้
หมายถึงว่า
เดี๋ยวกันมัดถาดไว้แล้วกันมันตีกระจกตอนตอนฝนตก
อ๋อ ต้องเอาออกใช่ไหมคะ
อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาลวดตัด
ได้
เอาอาลัวมาตากเลยก็ได้นะคะ
อ๋อ ซื้อแล้วติดใจซื้อเพิ่ม
อืม <laughs> ซื้อแล้วติดใจ ใช้ไฟฟ้ามันก็ดีตอนหน้าหน้าฝนน่ะ เราก็เสียบปลั๊กใช้ไฟฟ้าได้
อ่า
โอเค อันเดียวใช่ไหมพี่
อันเดียวอันเดียว
ค่ะ
อันเดียว
มาตากอาลัวนะคะ
ว่าเดี๋ยวก็ร้อน
โอเค
เดี๋ยว เดี๋ยวเอานี้ออกด้วยนะพอดีผมลืมหรือจะเอาออกไหม
เอาออกเลยเอาออกเลย
อะไรคะ
ผมหนุนในตะแกรงเล็กไว้
อ๋อ
เอาออกได้เลยเดี๋ยว
มันคืออะไร
ร้อนหน่อย ผมหนุนไว้ไงกันแล้วมันหลุดหาย
ค่ะ ถ้าความร้อนได้ก็จะตัดนะคะ
อืม
ตัดต่อเองนะคะ
กันมันหลุดหายเฉยเราก็ตักได้เลย
ได้ ใหญ่มากตอนแรกดูคิดว่าเล็กๆเขาไม่สูงจะสูงกว่าหนูอีก
มาตักอาลัวค่ะ ใหญ่ค่ะใหญ่ใหญ่ใหญ่มากค่ะ
ใหญ่ใหญ่
จะสูงกว่าหนูอีก
ใช่
ทีนี้ตากสบายเลยอารัว ทำทำทำได้เลยเยอะๆได้เลย
ไม่ต้องกลัวแล้วค่ะ ฝนตกเราก็ตากได้เสียบ
นั่นแหละ
เพราะเราไม่
ปลั๊กใช้
คือทำได้
ต้องกลัว
ไฟฟ้า
ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าตู้มันเล็กด้วยแล้วก็ต้องรอให้กว่าจะแห้งก็ฝนอีกอะไรอีกก็
จะ ไอ้มีฝนไม่ต้องไปกลัวมันเลย
อืม มีฝนแล้วก็เสียบปลั๊ก
ตกไฟตกแล้วลากเข้าร่มสบาย
อันนี้หนูรู้แค่นี้ใช่ไหมพี่ว่าเรื่องความร้อน
ใช่แค่นี้ไม่ต้องทำอะไรมากเลยเราเสียบ
ตั้งไว้เท่านี้คือพอ
อ๋อถ้าเกิดมันมันมากไปมันติดไม่ค้ำเราก็ปรับลงมา
อืม
เนี่ยห้าสิบ ปรับแค่สี่สิบ
แต่ถ้าเกิดออกแดดนี่เขาไปทำงานเลย
ค่ะ
อ่าใช่ถ้าแดดความร้อนได้มันก็ไม่ทำ
โอเคได้ค่ะ
สวยมากค่ะอาลัว ค่ะ
ถ่ายไหมถ่ายรูปไหม ถ่ายป่ะถ่ายแล้วดึงออกมาหน่อยเพราะว่ามันมันร่มอยู่
ถ่ายค่ะ ถ่าย ใครสนใจสั่งจองได้นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า ห้า หนึ่ง และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ หก แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ขอบคุณค่ะ